สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูยะนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่งภาษาอังกฤษ ก็คืออักษรตัว A ไปจนถึงตัว Z ใช่ไหมคะ เอ๊ะเด็กๆคะเมื่อครั้งที่แล้วคุณครูบอกว่าอักษรภาษาอังกฤษ A ถึง Z มีทั้งหมดกี่ตัวนะคะเด็กๆ จำกันได้ไหมคะ 26 ตัวอักษรใช่ไหมคะ เก่งมากเลยนะคะ ซึ่งในอักษรภาษาอังกฤษนี้จะประกอบไปด้วยอักษร พิมพ์ใหญ่ใช่ไหมคะ พิมพ์ใหญ่ A ถึง Z และอักษร พิมพ์เล็ก A ถึง Z ใช่ไหมคะ ก่อนที่เราจะเริ่ม เรียนกันนั้น เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆอ่านทบทวนอักษร A ถึง Z กันนะคะ เดี๋ยวเด็กๆพร้อมแล้วอ่านตามคุณครูนะคะ A ant มด B bat ค้างคาว C cow แม่วัว D dog สุนัข E elephant ช้าง F fish ปลา G gun ปืน H hat หมวก I ink น้ำหมึก J jug เหยือก K kite ว่าว L lion สิงโต M monkey ลิง N nest รังนก O owl นกฮูก P pencil ดินสอ Q queen พระราชินี R rat หนู S sun พระอาทิตย์ T tiger เสือ U umbrella ร่ม V van รถตู้ W whale ปลาวาฬ X xylophone ระนาด Y yacht เรือใบ Z zoo สวนสัตว์ ต่อไปนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆทบทวนอักษรกับรูปภาพ เด็กๆคะตะกี้เด็กๆสังเกตไหมคะ ที่บัตรคำที่ครูยาให้เด็กๆอ่านจะมีทั้งอักษรพิมพ์ใหญ่และอักษรพิมพ์เล็กใช่ไหมคะ ซึ่งคุณครูก็จะมีรูปภาพประกอบไปในอักษรตัวนั้นด้วยใช่ไหมคะ เพราะอักษรกับรูปภาพ เมื่อใส่รูปภาพเข้าไปแล้ว รูปภาพจะสามารถทำให้เด็กๆจำอักษรตัวนั้นได้เร็วและแม่นยำมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูบัตรคำระหว่างรูปภาพที่สัมพันธ์กันกับอักษรนะคะ เด็กๆคะคุณครูได้ใส่ไว้ทั้งอักษรพิมพ์ใหญ่และอักษรพิมพ์เล็กนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆได้ฝึกการสังเกตไปด้วยนะคะ เราไปดูอักษรและรูปภาพค่ะ อักษรตัวนี้ต่อจากเมื่อคลิปครั้งที่แล้วค่ะ ชื่ออักษรตัวอะไรคะ เด็กๆทราบไหมคะ อ้าว มีคำตอบของตัวเองนะคะ เรามาดูคำตอบของคุณครูกันค่ะ อักษรตัวนี้ชื่อว่าอักษรตัว N อยู่คู่กับรูปภาพอะไรคะเด็กๆ รังนกใช่ไหมคะ ซึ่งเวลาเด็กๆอ่าน เด็กๆอ่าน N nest รังนกนะคะ ตัว N แล้วต่อไปมาดูอักษรตัวนี้ชื่ออะไรคะเด็กๆ O ใช่ไหมคะ เอ๊ะ ตะกี้เด็กๆอ่าน O อยู่คู่กับอะไรนะคะ ใช่หรือเปล่า ใช่นกฮูกหรือเปล่าคะ เด็กๆมาดูกันนะคะ นกฮูกใช่ไหมคะ เก่งมากนะคะ ใครตอบถูกเก่งมากเลยค่ะ ต่อไปค่ะ O แล้วจะเป็นอักษรอะไรคะ P ใช่ไหมคะ อักษรตัว P อยู่คู่กับรูปภาพอะไรคะ มาดูคำตอบกันเลยค่ะ ว่าเด็กๆตอบถูกไหม ดินสอใช่ไหมคะ P pencil ดินสอนะคะ อักษรตัวต่อไปเลยค่ะ ตัวนี้ชื่อตัวอะไรคะเด็กๆ ตัว Q ใช่ไหมคะ รูปภาพที่อยู่กับอักษรตัว Q คือรูปภาพอะไรคะ ราชินีใช่ไหมคะ เวลาเด็กๆอ่านก็จะอ่านเป็น Q Queen พระราชินีใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ อักษรตัวอะไรคะ R ใช่ไหมคะ เรามาดูค่ะ อักษรตัว R เด็กๆอ่านอยู่คู่กับรูปภาพอะไรเอ่ย หนูใช่ไหมคะ เก่งมากเลยนะคะสำหรับเด็กๆที่ตอบถูกนะคะ R rat หนูนะคะ อ้าวอักษรตัวต่อไปเลยค่ะ ตัวนี้ชื่อตัวอะไรคะเด็กๆ S ใช่ไหมคะ เอ๊ะตะกี้เด็กๆอ่านอักษรตัว S อยู่คู่กับรูปภาพอะไรนะคะ ถูกไหมคะ พระอาทิตย์ค่ะ เราอ่านว่า S Sun พระอาทิตย์ใช่ไหมคะ เรามาดูอักษรตัวต่อไปเลยค่ะ ตัวนี้ชื่อตัวอะไรคะเด็กๆ ตัว T ใช่ไหมคะ เรามาดูกันเลยค่ะ รูปภาพอะไรคะ เสือใช่ไหมคะ เราอ่านว่า T Tiger เสือใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ ตัวอะไรคะเด็กๆ U U อะไรได้คะ รูปภาพที่อยู่กับอักษรตัว U คือ ร่มใช่ไหมคะ ถูกกันบ้างไหมคะเด็กๆอักษรตัว U อยู่คู่กับรูปภาพร่มคำศัพท์ก็คือ U umbrella ร่มนะคะ ตัวนี้ชื่อ U นะคะเรามาดูอักษรตัวต่อไปเลยค่ะ ตัวอะไรคะเด็กๆ V ใช่ไหมคะ V อยู่คู่กับรูปภาพอะไรนะ เด็กๆทราบไหมคะ เรามาดูคำตอบของคุณครูกันค่ะ รถตู้ใช่ไหมคะ เก่งมากเลยนะคะ V van รถตู้ใช่ไหมคะอักษรตัวนี้ชื่ออะไรคะเด็กๆ W ใช่ไหมคะ อยู่คู่กับรูปภาพอะไรคะ ปลาวาฬถูกกันบ้างไหมคะ เรามาดูอักษรตัวต่อไปค่ะ เอ๊ะ ใครรู้บ้างเอ่ยว่าอักษรตัวนี้ชื่ออะไรคะ X เก่งมากค่ะ อยู่คู่กับรูปภาพอะไรนะ ระนาดใช่ไหมคะ ตัวนี้ชื่อว่า X xylophone ระนาดนะคะ แล้วตัวนี้ล่ะคะ อักษรตัว Y เก่งมากเลยค่ะ ใครตอบถูกเก่งมากเลยนะคะ เรามาดูรูปภาพกันเลยค่ะ อักษรตัว Y อยู่คู่กับ รูปภาพ เรือใบใช่ไหมคะ ยอสก็คือเรือใบ อักษรข้างบนชื่อว่าตัว Y นะคะ เรามาดูอักษรตัวสุดท้ายกันเลย อักษรอะไรนะ ตัวอะไรคะเด็กๆ ตัว Z ใช่ไหมคะ เอ๊ะ แล้วตัว Z จะอยู่คู่กับรูปภาพอะไรเอ่ย รูปภาพอะไรคะ สวนสัตว์ใช่ไหมคะ ซู สวนสัตว์ อักษรข้างบนคือตัว Z นะคะ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการทบทวนอักษร A ถึง Z นะคะ และการดูรูปภาพประกอบกับอักษรนะคะเดี๋ยวคุณครูฝากให้เด็กกลับไปทบทวนการอ่านและดูบัตรคำอักษรตัว N ไปจนถึงตัว Z กันด้วยนะคะ เพื่อที่เด็กจะได้มีความแม่นยำและจำได้ เร็วขึ้นนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ